สวัสดีสวัสดีคนชอบเล่นบาคาร่าทั้งหลายด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับผมอ่า วันนี้เราอยู่กันที่เซ็กซี่บาคาร่าออนไลน์กันนะครับวันนี้ผมพกทุนมาที่หนึ่งร้อยนะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสอนเทคนิคอะไรให้นะครับ ผมขออภัยในที่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบอาทิตย์ได้แล้วเนาะ อ่าผมก็ขออภัยก่อนนะครับเพราะว่าผมติดธุระนิดหน่อยนะครับ ขอโทษคนที่ติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผมอ่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่าผมไม่ว่างจริงๆนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเหมือนเดิมนะครับผมอ่ามาติดตามกันได้นะครับว่าวันนี้ผมจะสอนเทคนิคอะไรนะครับผมอ่า วันนี้ผมจะสอนเทคนิคอะไรเกี่ยวกับบาคาร่าออนไลน์นะครับผมอ่าว่าจะใช้ยังไงให้มันได้ผลจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าไม้เนี่ยผมลงไปที่ banker นะครับเพราะว่าเขาไพ่สามเกลอนะครับเขาไพ่สามเกลออีกแล้วนะเขาไพ่สามเกลอมาแดงสองเงินหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเราตามเขาไพ่สามเกลอไปที่แดงเลยนะครับผมอ่ะไม่รอช้าตามไปที่แดงเลยกันนะครับ มาครับเปิดมาครับมันสี่ครับมันสี่เราเปิดมาหน้าเจ็ดครับผมสวยงามเราแต้มสูงแต้มแข็งแรงอยู่นะครับผมอ่ะสวยงามครับกินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะผมมาแรกนะผมพกทุนมาหนึ่งร้อยครับวันนี้ผมพกทุนมาหนึ่งร้อยนะ สวยงามครับผมเปิดไปไม้แรกกินไปแล้วนะครับผมอ่ะสวยงามครับไม้กันที่ไม้ต่อไปไม้ที่สองครับ จัดไปที่ player นะครับผมเพราะว่าอะไรเขาไพ่สามเกินนะครับดูจากเขาไพ่สามเกินนะเขาไพ่สามเกินมาแดงหมดงี้ถ้ามาแดงหมดงี้ผมอย่างที่ผมได้สอนไว้นะครับเราสวนไปที่ player เลยนะเราสวนไปที่ player กันเลยนะผมเราไม่รอช้าสวนไปที่ player เลยนะถ้ามันมาหมดแบบนี้นะครับผมอ่ะ เราสวนเลยนะครับเราสวนเลยนะไม่ต้องไปสนใจเขาไพ่หลักเลยนะครับผมอ่ะว่ามันจะเป็นยังไงครับแต่ให้ดูเขาไพ่สามเกลอไว้ก่อนนะครับ อ่าผมขอบอกไว้ก่อนครับเทคนิคของผมเทคนิคนี้นะครับสามารถช่วยคุณได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเอาไปไหนเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับคือการเดินเงินของคุณการมีสติการมีสมาธิและการ อ่ากำหนดอารมณ์ของคุณนะครับไม่ใช่คุณแบบเล่นหัวร้อนหรือว่าคุณจะมาอารมณ์เสียแล้วมาเล่น เติมเติมเรื่อยๆก็เล่นเล่นไปเรื่อยให้มันเสียนะครับผมอ่าเพราะอย่างนั้นคุณจะทำให้คุณเสียอย่างเดียวนะครับและไม่ไม่รวยแน่นอนนะครับผมอ่า และถามว่าทำไงถึงจะรวยนะครับอย่างแรกคุณต้องควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าคุณทำให้จิตใจคุณนิ่งหรือว่าจิตใจคุณเนี่ยอยู่เฉยๆได้แล้วผมเอออยู่เฉยในที่นี้คือแบบ เขาเรียกว่าสิ่งรอบข้างนะครับไม่มากระทบกับคุณนะครับผมอ่าไม่มายั่วยุทำให้คุณโมโหทำให้คุณโกรธนะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับผมคุณก็สามารถทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับ สวยงามครับผมป๊อกแปดนะครับป๊อกแปดนะ สังเกตได้จากผมหรือว่าใครหลายๆคนที่เล่นบาคาร่าครับเออแล้วทำกำไรได้ผมคุณสังเกตดูนะครับจังหวะที่เขาเสียครับเขาจะไม่หัวร้อนนะผมเออไม่ว่าเขาจะเสียหนักหรือว่าเสียเยอะเท่าไหร่นะครับเขาจะไม่หัวร้อนนะครับ แล้วเขาจะตั้งสมาธิหรือว่าตั้งสตินะครับพยายามดึงสติกลับมาในการเล่น ดึงสติกลับมาแล้วค่อยๆเล่นไปนะครับค่อยๆทบค่อยๆเดินเงินไปเรื่อยแล้วพอถึง จุดๆหนึ่งนะครับคุณจะได้กลับมาพร้อมกับกำไรที่สวยงามแน่นอนนะครับผมอ่าอย่างที่คุณได้หวังไว้เลยนะครับ อ่ามานี้ผมลงไปที่ banker ครับเพราะว่าไพ่สามเกลอครับมาน้ำเงินหมดนี้ผมก็สวนไปที่ banker ไม่รอช้านะครับสวยงามมันสองแต้มครับเราบล็อกแปดครับผมอ่าสวยงามกินไม้แล้วครับผมเจ็ดร้อยหกสิบนะ สวยงามครับกินไม้เจ็ดร้อยหกสิบนะครับผมอ่า มาดูกันต่อครับมาดูกันต่อนะ อ่าอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับมันคือ ช่วยได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า แต่ ที่เหลือนะครับคือประสบการณ์จากคนโดยตรงล้วนๆเลยนะครับผมอ่า อย่างเช่นว่าสมมติว่าไม้ทำไมผมถึงลงไปที่ banker ครับจากเขาไปสามเกินเนี่ยมันก็ไม่ใช่สีข้างมากเลยใช่ไหมครับ อ่ะทำไมผมถึงไปลงไปที่ banker เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นมาเนี่ยดูจากข้างหน้าเนี่ยแดงสองน้ำเงินหนึ่งแดงสี่น้ำเงินหนึ่งนะครับแดงต้องมาสองแน่นอนนะครับผมอ่า อย่างที่ผมได้คาดไว้นะนี่ไงครับป๊อกแปดนะครับป๊อกแปดนะ อย่างที่ผมได้บอกไปเลยครับ อ่าแล้วถ้ามาด้านหน้าเป็นแดงสองนะครับผมว่าไม้ต้องลงเป็น player แน่นอนนะครับ และดูจากคำว่าสามเกินนะครับมันบอกว่าน้ำเงินสองแดงหนึ่งนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะผมก็เลยจะลงไปที่ player เบาๆก่อนนะครับเพราะว่าไม้นี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนาะ ถ้าไม้ไหนที่เราไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็ให้คุณเล่นน้อยๆหรือว่าเล่นเบาๆนั่นเองนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะขอติดโบนัสไปด้วยนะครับเดี๋ยวติดโบนัสไปด้วยนะครับเผื่อว่ามันจะแตกนะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าโบนัสคืออะไรนะครับคุณสามารถไปดูคลิปเก่าของผมที่ผมได้ทำเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องโบนัสไปหมดแล้วนะครับผมอ่าอยู่ในช่องของเทคนิคบาคาร่า by เฮียหมีนะครับ เราได้สอนไปหมดแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับสวยงามครับผมหกแต้มครับ หกแต้มหกศูนย์นะครับเรากินไปที่ประมาณห้าเท่ามั้งครับอ่ะ ลงยี่สิบได้มาสองร้อยนะครับผมเอ้ยทุยร้อยเดียวนะอ่า ขออภัยนะครับขออภัยนะ อ่าผมขอฝากไว้เรื่องนึงครับผมขอฝากไว้เรื่องนึงนะ เรื่องเกี่ยวกับสูตรบาคาร่าออนไลน์นะครับผมอ่าผมไม่แนะนำให้ใช้สูตรนะครับ เพราะว่าอะไรผมถึงไม่แนะนำให้ใช้สูตรบาคาร่าออนไลน์หรือว่าบูลลี่หรือว่า anti สูตรบาคาร่าออนไลน์นะครับเพราะว่า มันเนี่ยไม่มีในโลกนะครับผมว่าพวกคุณเนี่ยควรจะมามองเอ่อเขาเรียกว่ามองโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้วนะครับผมคุณไม่ควรไปยึดติดอะไรกับสิ่งที่มันไม่มีจริงนะครับผมอ่ามันเป็นเพียงแค่ตัวหลอกทำให้คุณเนี่ยมีความหวังหรือว่ามีความเชื่อในการเล่นนะครับผม อ่าถ้าคุณ เล่นไปเรื่อยแล้วพอแรกๆอ่ะมันก็อาจจะให้คุณนะครับแต่พอหลังไปเนี่ยผมรับประกันเลยนะครับว่ามันจะทำให้คุณเสียแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมก็เคยใช้มาแล้วนะเออผมก็เคยใช้มาแล้วนะครับไม่ต่างจากพวกคุณเลยนะ ผมก็เคยมาใช้เคยโดนมาหมดแล้วนะครับผมอ่าผมเลยอยากจะมาเตือนพวกคุณไว้หน่อยนะครับ อ่าอยากจะให้พวกคุณเนี่ย ได้ เขาเรียกว่าได้สิ่งที่ดีๆจริงๆนะครับอ่า เราก็เลยจะมาเราเลยเนี่ยทำเปิดเป็นช่อง ช่องสอนเทคนิคบาคาร่านะครับเออให้พวกคุณนะครับเออผมเลยเปิดช่องสอนเทคนิคบาคาร่านะครับเพื่อให้พวกคุณได้นำไปใช้ได้นำไปเล่นได้นำไปทำกำไรกันนะครับผมอ่า เพราะว่าอะไรเทคนิคบาคาร่าทำไมถึงมันดีนะครับเพราะว่าผมก็ได้ใช้มาจริงๆแล้วและมันก็ได้ผลจริงๆตามที่ผมได้ทำคลิปมาให้ดูเลยนะครับ อ่านี่คือผมเล่นสดๆจริงๆเลยนะครับผมอ่าไม่ใช่ผมว่าจะไปแบบว่า อ่าเขาเรียกว่า ไปทำไปทำคลิปแล้วก็รอคลิปสวยๆแล้วก็มาลงให้พวกคุณครับไม่ใช่นะครับถ้าเสียแล้วก็เสียให้ดูนะครับถ้าได้แล้วก็ได้ให้ดูกันจริงๆเลยนะครับเรียวๆกันเลยนะผมเรียวๆกันเลยนะอ่าผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับอ่าตอนนี้กำไรไปที่ สองพันสี่ร้อย นะครับทุนแค่หนึ่งร้อยนะอ่าไม้นี้ไว้สุดท้ายดีกว่าครับไม้นี้ไว้สุดท้ายนะ ขอลงไปครับถ้าไม่ได้ก็พอครับได้ได้ก็พอนะอ่าถ้าไม่ได้แล้วกำไรไปที่ สองพัน นะครับถ้าได้ก็กำไรประมาณ สามพัน เลยนะครับผมอ่าก็ยังสวยงามอยู่นะครับยังสวยงามอยู่นะ วันนี้ก็บวกมาสามร้อยกลมๆเลยครับผมอ่า สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วคุณไม่เข้าใจเทคนิคตรงไหนนะครับสามารถทักไลน์แอดสอบมาสอบถามได้ครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่าจะไปศึกษาเพิ่มเติมในคลิปต่างๆในช่องเฮียหมีก็ได้นะผมอ่า ผมไม่กีดขวางกีดขวางความรู้ของพวกคุณนี่นะครับคุณอยากรู้อะไรคุณถามมาได้เลยคุณอยากรู้อะไรเราตอบมีคำตอบให้หมดนะครับอ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อ่าอีกนิดนึงครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเฮียหมีไว้ด้วยนะครับ